คุณผู้ชมคุณผู้ฟังพูดถึงเรื่องของสแกมเมอร์ไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะนึกว่าเขาจะหลอกเอาแต่เงินมั้ง จริงๆเขาหลอกได้อีกหลายอย่างเลย ถ้าเกิดรู้เขาหลอกบางคนบอกเต็มใจให้หลอกด้วยซ้ำไป นะครับคำว่า Romance Scam เคยได้ยินไหมเออฟังดูโรแมนติกนะ มันคืออะไร Romance Scam เนี่ยคือการหลอกให้หลงรักครับ หลอกให้เชื่อว่ารัก หลอกให้เชื่อใจ ให้ความหวัง ถึงขั้นจะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดไปยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็ใช้ความรักเชื่อใจ หรือความหวังของเหยื่อเนี่ยเพื่อหาผลประโยชน์ครับ โดยหลอกให้โอนเงินทรัพย์สินอื่นๆไปให้ หลอกให้กระทำผิดบางอย่าง เช่นขนส่งสิ่งของผิดกฎหมาย ยาเสพติด ปลอมแปลงเอกสาร พอเหยื่อรู้ตัวเนี่ยคนร้ายจะหนีหายทิ้งให้เหยื่อเสียทั้งเงินเสียทั้งใจเลยครับ คนร้ายที่เข้ามาหลอกลวงเหยื่อนั้นก็มักจะใช้รูปภาพบุคคลที่ดูดีดูหล่อดูสวยดูน่าเชื่อถือนะมักจะใช้ภาพที่มีการแต่งกาย ดูดีภูมิฐานแล้วก็ คนในเครื่องแบบนี่ทหารแพทย์นักธุรกิจวิศวกร มีสถานะในโลกออนไลน์เป็นคนโสดหรือว่าอาจจะเคยแต่งงานมาแล้วแต่ว่าภรรยาเสียชีวิตหย่าร้างกับภรรยาแล้วอะไรเงี้ย คนร้ายก็จะแอบอ้างเป็นบุคคลในรูปครับใช้ข้อมูลของบุคคลจริงในรูปนี่แหละหรือว่าอาจจะสร้างตัวตนใหม่โดยใช้รูปคนอื่นเนี่ยแต่งเรื่องราวให้ดูน่าเชื่อถือ เพื่อให้เหยื่อเนี่ยเชื่อใจจากภาพลักษณ์ที่เห็น คนร้ายก็จะแฝงตัวอยู่ในสังคมออนไลน์ทั่วไปเลยครับ ในเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่ต่างๆแล้วก็อาจจะติดต่อพูดคุยกับเหยื่อได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นอีเมล Facebook ไลน์ Messenger เป็นต้น ส่วนคนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของพวก Romance Scam เนี่ยมักจะเป็นคนที่มีสถานะโสดหย่าร้างเป็นม่ายของจริงครับเนื่องจากเป็นกลุ่มที่ น่าจะเหงาแหละแล้วก็ต้องการหาเพื่อนใจ ก็อาจจะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังมีเวลาว่างขาดการดูแลใกล้ชิดจากบุตรหลาน แล้วก็อาจจะเป็นสาวใหญ่ที่แสวงหารักแท้หรือจะเป็นใครก็ได้ครับ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยได้ง่ายเนี่ยนะครับก็คือคนที่ไม่ระแวดระวังตนเองมองโลกในแง่ดีเกินไปเชื่อใจคนง่ายครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่ไม่รู้จักเนี่ยเข้ามาพูดคุยสร้างสัมพันธ์ได้ง่ายครับมีพฤติกรรมเสี่ยงอย่างอื่นด้วยเช่นใส่ข้อมูลประวัติส่วนตัวภาพถ่ายของตนเองอัปเดตเรื่องราวในชีวิตประจำวันต่างๆไว้บน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์หาคู่ต่างๆโดยมักจะตั้ง status ที่เป็นสาธารณะในสังคมออนไลน์ เมื่อคนร้ายเลือกเหยื่อได้แล้วใช่ไหมครับ ก็จะเข้ามาพูดคุยตีสนิทโดยการเล่าเรื่องที่แต่งขึ้นของตัวเอง ว่าเป็นข้าราชการเกษียณอายุ นักธุรกิจ มหาเศรษฐี โสด หรือสมรสแล้วแต่สามีภรรยาเสียชีวิต คนร้ายจะหลอกถามข้อมูลส่วนตัวเราละ อายุ อาชีพ เพื่อประเมินแล้วก็สังเกตจุดอ่อนของเหยื่อทำให้เชื่อทำให้รัก เพื่อให้การหลอกลวงนั้นเป็นผลนะครับ หว่านล้อมด้วยคำพูดให้หลงรักครับ ถูกชะตาเมื่อแรกเห็นในภาพโปรไฟล์ เป็นบุพเพสันนิวาสรู้สึกว่ามีวาสนาต่อกัน ยิ่งพูดยิ่งคุยยิ่งรู้จักยิ่งหลงรัก กำลังมองหารักแท้หรือเพื่อนใจที่จะมาลงหลักปักฐานใช้ชีวิตร่วมกันในบั้นปลาย จะหอบเงินเกษียณหรือจากการทำธุรกิจมาทั้งชีวิต แล้วก็เดินทางมาหามาแต่งงานด้วย แต่ว่ายังติดขัดในขั้นตอนการเดินทางการถ่ายโอนทรัพย์สมบัติ โดยเฉพาะคนร้ายที่เป็นชาวต่างชาติครับ ซึ่งยังออกนอกประเทศไม่ได้ด้วยเงื่อนไขบางประการ ต้องให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นเงินค้ำประกันเงินค่าดำเนินการบางอย่าง ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าธรรมเนียมและอื่นๆอีกมากมาย เหยื่อก็หลงเชื่อเพราะรักแล้วครับ หรือว่าต้องการทรัพย์สินจาก เรื่องหลอกลวงที่คนร้ายนั้นสร้างขึ้น หลอกว่าเป็นนักธุรกิจหรือมหาเศรษฐีที่จะมาลงทุนในประเทศไทยก็มี ต้องการหาคนมาร่วมทุนด้วย หลอกให้เหยื่อโอนเงินไปช่วยหมุนในธุรกิจก่อน เหยื่อหลงเชื่อเพราะคนร้ายหลอกว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ ผลตอบแทนสูงหลายสิบเท่า หากรีบลงทุนเสียแต่ตอนนี้ นี่ หลอกว่าส่งสิ่งของมีราคาสูงมาให้ แต่ของติดอยู่ที่ด่าน จึงต้องขอให้ช่วยโอนเงินไปจ่ายก่อนเพื่อจะนำของออกมาให้เหยื่อได้ เหยื่อหลงเชื่อเพราะหวังสิ่งของราคาสูงนั่นแหละ หลอกว่ามีพ่อแม่พี่น้องหรือแม้แต่ตัวเองกำลังป่วย ขอให้เหยื่อส่งเงินไปช่วยรักษา เมื่อหายแล้วจะเดินทางมาหา หลอกว่ากำลังเดือดร้อนต้องใช้เงินจำนวนมาก เช่นชำระหนี้หรือว่าไถ่ถอนที่ดินหรือบ้าน เหยื่อหลงเชื่อเพราะรักและเพราะสงสาร แล้วก็หวังที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันด้วยไง จึงยอมช่วยเหลือ ทุกรูปแบบเนี่ยมาพร้อมคำสัญญาว่าจะคืนเงินให้ตามจำนวนหรือมากกว่าหลายเท่าเลย รวมทั้งสัญญาว่าจะแต่งงานมีอนาคตร่วมกัน เมื่อเหยื่อเริ่มรู้สึกตัว หรือสงสัยว่าจะถูกหลอก หรือว่าหมดตัวไปแล้วเนี่ย คนร้ายก็จะหนี ไม่ติดต่อกับเหยื่อ แล้วก็ไม่ให้เหยื่อเนี่ยติดต่อได้ด้วย โดยปิดทิ้งบัญชีออนไลน์ต่างๆ ซึ่งก็สร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้อยู่แล้วครับ คนร้ายก็มักจะใช้ประวัติแล้วก็รูปภาพปลอมนี่แหละ ทำให้ติดตามตัวได้ยาก หรือว่าถ้าเกิดว่าติดต่อได้ก็อาจจะเป็นคนที่ถูกนำรูปภาพมาใช้ ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง วันนั้นแล้วนะครับ ต้อง รู้ตัวก่อนนะ <laughs> ต้องป้องกันก่อน นะครับหากพูดคุยกับคนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์เนี่ย อาจจะตรวจสอบข้อมูลของบุคคลดังกล่าวซะก่อนว่ามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า แล้วก็เป็นบุคคลที่ บอกไว้จริงไหม อาจจะตรวจจับรูปโปรไฟล์นี่แหละโดยการดาวน์โหลดแล้วก็สืบค้นมา มาดูว่าเอ่อรูปนี้ไปโผล่ที่ไหนบ้างเป็นใคร นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย Google เขามีฟังก์ชันให้ค้นหารูปภาพที่คล้ายกันหรือเหมือนกันได้แล้วนะ ก็ดาวน์โหลดรูปมาแล้วก็เอาไปอัปโหลดขึ้น Google อีกทีนึงเดี๋ยวเราก็หาเจอครับว่าจริงๆเจ้าของรูปเนี่ยเป็นใครกันแน่ ซึ่ง ไม่น่าจะเป็น ตาคนนั้นแน่นอนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อสังเกตคือหากเป็นมิจฉาชีพมักจะใช้โปรไฟล์ปลอมที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็มีเพื่อนน้อยหรือไม่มีเลยสักคนมีภาพกิจกรรมการติดต่อหรือโพสต์ต่างๆน้อยมากและมักจะติดต่อหว่านล้อมด้วยคำพูดหวานๆทั้งมีข้อเสนอที่ดีเกินกว่าจะเป็นความจริง ไม่เชื่อ เราก็ต้องไม่เชื่อนะ ทั้งเรื่องราวต่างๆแล้วก็อย่าไปโอนเงินให้คนอื่นด้วยโดยเฉพาะคนที่รู้จักทางออนไลน์อย่าคิดว่าได้เงินคืนนะครับต้องตระหนักอยู่เสมอว่าไม่มีของฟรีในโลก แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวกับบุคคลอื่นครับไม่ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรา ไปในออนไลน์มากเกินไป ไม่เป็นสาธารณะแล้วก็ป้องกันการถูกขโมยตัวตนและข้อมูลสำคัญในบัญชีต่างๆโดยการใช้ password ที่มีความมั่นคงปลอดภัยที่คาดเดาได้ยากด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดตกเป็นเหยื่อแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ทำยังไงได้ก็ต้องแจ้งความสิครับ ให้เตรียมเอกสารส่วนตัวครับสำเนาบัตรประชาชน นะครับ ไปเลยครับโรงพักหรือว่าแจ้งความตอนนี้เขามี ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม แล้ว นะครับก็ไปเล่าให้เขาฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็หลักฐานทุกอย่างเนี่ยที่เราติดต่อที่เกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยเอาไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อที่เผื่อว่าเขาจะสืบหาตัวคนร้ายได้นั่นเองนะครับ อ่ะความเสียหายทางทรัพย์สินก็เป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าความเสียหายทางจิตใจเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวเราเองแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ยต้องช่วยดูแลรักษาบาดแผลเพื่อฟื้นฟูจิตใจของเหยื่อด้วยนะครับแล้วก็ให้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนและระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีกนั่นเองนะครับ